วันนี้ศิลปินชื่อดังนะครับคุณเสกโลโซก็ไปขังไปฟังคำพิพากษาของศาลนะครับลุ้นว่าจะได้มีชีวิตวิถีใหม่หรือเปล่าเพราะว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกนะครับวันนี้ไปศาลอุทธรณ์ครับศาลอุทธรณ์วันนี้ที่ศาลอาญามีนบุรีครับอ่านคำพิพากษาถ้าจำกันได้ คุณเสกโลโซเนี่ยในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีหกสิบนะครับเจ้าที่ตำรวจติดตามไปจับตัวแกที่บ้าน หลังจากที่ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันแกไปยิงปืนตรงศาลพระเจ้าตากสินจำได้ไหมฮะ แล้วมาที่บ้านแกวันปีใหม่เนี่ยวันส่งท้ายปีเก่าตำรวจจะไปจับแล้วแกนี่ขัดขืนและแกขู่ตำรวจเลยเฮ้ยเข้ามาตรงนี้กูยิงมึงตรงนี้แหละถ้าจำกันได้นะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นข่าวใหญ่มาก แล้วหลังจากนั้นก็ มีการดำเนินคดีครับศาลชั้นต้นพิพากษาไปแล้ววันนี้ศาลอุทธรณ์ครับ วันนี้สรุปคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็คือพิพากษาลงโทษจำคุกนะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ยจำคุกสองปีสิบแปดเดือน นะครับแล้วโทษจำคุกเนี่ยไม่รอลงอาญาครับ เพราะฉะนั้นคำพิพากษาออกมาปุ๊บคุณเสกโลโซเนี่ยจำเป็นจะต้องยื่นคำร้องเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว ขอประกันตัวพูดง่ายๆเพื่อสู้ต่อในชั้นฎีกาครับก็ยื่นไป
ค่ะ
หกแสน บาทนะครับ แล้วก็ศาลก็พิจารณาครับ ช่วงประมาณสักเกือบเกือบ ห้าโมงเย็นก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่าเอ๊ะมีคำสั่งลงมาหรือยังถ้าไม่มีคำสั่งออกมาเนี่ยจะต้องถูกคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี
อ๋อช่วงนั้นที่เธอเดินเดินแบบฉันเห็นเธอเดินแบบควักเลยใช่ไหมเป็นห่วงพิเศษขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ผมลุ้น เราชาว rock and roll
อืม
แต่สุดท้ายครับก็
เป็นไง
มีก็ได้ยื่นเข้าไปแล้วศาลก็มีคำสั่งออกมาแล้วก็ให้ประกันตัว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่เสกโลโซก็โล่งใจวันนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกมาสู้ต่อในชั้นฎีกาพูดได้ง่าย
เห็นว่าจะให้ฉันอ่านข่าวนี้เป็นข่าวแรกเลยนะมาถึงว่าอ่านข่าวนี้สิอ่านข่าวนี้สิพี่แต่มันยังไม่อ่านมาทวงทุกเบรก
เนี่ย เอา จำได้ที่แกไลฟ์สด
จะชวนฉันไปด้วย
เช้า ชวนคุณอัญชลีด้วยเดี๋ยวจะชวนคุณอัญชลีไปไลฟ์สด
จะชวนฉันไปไลฟ์
พี่ปองชวนเจ๊ปอง
ไปไลฟ์ด้วยกันฉันแบบแล้วสักพักหนึ่งก็หันไปฉี่
ด่า ด่าคุณทักษิณยับเลยตอน
แล้วสักพักก็หันไปฉี่ที่กระมังที่เขาตายแล้ว
เช้า พี่เสกโลโซจำได้จำได้จำได้
จำได้ไหม ตอนนั้นอะ ที่แกเอากระมังมาวางแล้วก็ฉี่แล้วฉันก็แบบตายแล้ว
พีคมากตอนนั้น
แล้วก็เสร็จแล้วทุกวันเลยไปเรียกเจ๊ปองมาหน่อยเซ่จะมาไลฟ์ติดกันเนี่ยเจ๊ปองเนี่ย
เอา
โอ้โถคุณพี่
เอาความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ของคุณเสกโลโซนะฮะระหว่างที่รอว่าประกันตัวได้ไหมเนี่ย
แต่แกเก่งนะแกเป็นคนเป็นแกเป็นศิลปินที่
ไปส่องดู สุดยอด
ฉันเนี่ยยังทุกวันนี้ฉันยังชอบอยู่เลยว่าเพลงจักรยานสีแดงเนี่ยแกร้องได้ยังไงแต่งได้ยังไงเพลงนี้อืม คือฉันชอบมากจักรยานสีแดง
ครับ ล่าสุดในโลกออนไลน์นะครับในเสกโลโซเนี่ยฮะ เฟซบุ๊ก นะครับ Official
ฉันดูเฟซบุ๊ก
ฝากร้าน
กันดิ ฝากร้านเหรอ
แกบอกให้ฝากร้านได้ใต้โพสต์นี้
ใจด
ใจีดี ใจดีสปอร์ตนะ